พี่น้องกินข้าวเด้อจ้า
ถ่ายคลิปกินข้าว
ถ่ายคลิปกินข้าวหังบ่ลง
บ่ป่องบ่ปายเรากินข้าวเด้อ
มา มากินข้าวติ
บ่ป่องบ่ปายเตะ คือบ่ปายบ่ป่องนะฮะ
มาเด้อพี่น้อง
กินข้าว
กินข้าว ตำแตง
ตำแตงใส่อยู่
ตำถั่ว
ตำถั่ว คั่วกุ้ง แกงผักหวาน
ตั้งพับเพียบงามๆ เดี๋ยวอยากให้เล็กน้อย
จางนะ
มา มา มา
แต่มันจะขึ้นโด่งปะ
จางจะเข้มเนาะ
บ่แล้วสิ
ยังว่าจางอยู่ติ ขึ้นเนาะ
คนเฮากินคักหรือกินเข้ม มันอ๋อ
ขนาดใส่หลายเลยดิ
ฮะ
อ่านมึงรวด
คนมาใส่ปลูกบ่
อ่าน
ซื้อ
ซื้อ อ๋อ
ปลูกบ่เป็น ปลูกกินบ่เป็น
หวานหวาน
เออ หวานหวานบักถั่ว
เออ แนวไว้แนวมันเลยเท่านั้นน่ะ
หวานตอนบักถั่ว
อันยังบ่เก็บมาหนูกินนะ
ไม่แพงดอก เจ้าขายอยู่
100 100 กว่าบาท นี่หน่อยในหนึ่ง
ไม้ยอดหยังมันก็เกิดต่อเรื่อยๆ เรื่อย
ๆ มันต้นไม้ไม่เป็นตาใหญ่แล้วให้เป็นได้กินปีหน้านี่ไหม
ๆ ต้นนี้มันปงเธอจัง ต้นนี้
เขาจะก่อนทนหน่อยไป
มันก็ฮอตเดียว
อร่อย
มันจะต้นหมากมัน
ทุเรียนเรา
เขาเจ้าชี้ไปชี้มายังว่างามแล้ว
เขาปล่อยมันหกมันแม่พอให้มันซุ่ม
มันซุ่ม
เขาว่าให้มันคือ
ของเฮาหน้าฝนห้องหกก็เติม
บ่มาหกเกินแล้ว
เมื่อวานลงคลิปหน่อยๆ หนึ่ง ลงบ่ได้แม่บ่มีเน็ต
จักเน็ตยังมาแต่ไส ล่มอยู่เบิดปี
ล่มอยู่เบิดปี
อยากเบิ่งหยังก็บ่ได้เบิ่ง
โทรหยังก็โทรบ่ได้ เฮ็ดธุรกิจธุรการหยังก็บ่ได้ แม่ว่าให้มัน หยังปะปะแม่เนาะ โอ้ย คันข้อยฮู้ติข้อยซื้อไว้แล้ว ตั้งว่าสี่ถุงนี่นะมาขายได้หลายอยู่
บ่มีเว้ย
ไปคลองถมเลี้ยวหาบ่มี ท่านมีได้แล้ว ผู้ใดก็ไปหากัน คือข่อยหลายคนอยู่บ้าน
ถ้ามันเป็นปกติ
เห็ดเฟียงโลเท่าใดก็
โล 200 มันเลยเบามาก
กับ
ที่บ้านเฮาบ่แพงปานนี้
มันคือโพดแท้เห็ดเฟียงแม่
โลละ 100 กว่าบาท
แต่เรารวยแท้
ฮะ โลตั้ง 200
เงินบอกมันบ่ได้เอามาได้บอกคือ
มันก็สิโพดแท้นั่นเด้ ตะกี้คือโลละ 120 หนึ่งแม่เห็ดเฟียง
มันขึ้นเด้อ บ้านเฮาแพงโลละ 160
เหมือนมันบ่หวานบ่ได้เนี่ย มันเอาไว้โดน
เอามาจ้ะแม่
เอ้ย ซื้อนำเขา นั่นบักกัน
เราคือมีไอ้หนุ่ม
มันก็หนึ่งเช้าจิ
แต่หมู่บ้าน
เจ้า
แล้วเอามาแต่ไสล่ะ
ไปหาในป่าจ้ะ มันก็จะไปไว้จ้ะ
คือเป็นตาไปหาเลยเด้อ
ปวดจ้ะ
อิ่มบ่แล้วเหรอ
อิ่มแล้ว พอแล้ว